เตือนมิจฉาชีพส่ง SMS แนบลิงก์ให้อัปเดตแอปเป๋าตัง ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแจ้งว่าจากกรณีที่มีการส่งต่อข้อความที่ระบุว่าเป๋าตังส่ง SMS ให้ประชาชนอัปเดตเวอร์ชันใหม่ ทางธนาคารกรุงไทยได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจง ว่าการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังสามารถดำเนินการผ่าน App Store หรือว่า Play Store เหมือนแอปพลิเคชันอื่นๆ และธนาคารไม่มีการส่งลิงก์ผ่าน SMS ให้ประชาชนอัปเดตแอปพลิเคชัน หรือกรอกข้อมูลแต่อย่างใด ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ